มนโตกะหาครีมทาหนาให้มันขาวๆแน่จักหน่อยเบาเพชรปลาเด้อฮ่าฮ่าเพิ่นนะเซินค่ะเซินปลาโดดบาออนซอน มานาจ๋าขอกัด ขอกัดแก้มแน่เพิ่นว่าไง ข่อยแห้งอยากให้เราปะข่อยเราคือบ่ปะข่อยพี่น้องไอเพชรเจ้ากะปะข่อยแน่ จะเป็นเพียงข่อยบอกเจ้าลายเถื่อเลยค่ะ อืม
ตาสิไปเอาผู้ใด
โอ้ยบ่เอาผู้ใดข่อยก็ไม่เดือดร้อนได้ละข่อยแห้งอยากอยู่ผู้เดียว
บ่ข่อยแหม่
อืม ฮะ
ข่อยแม่สิไปหาเอาผู้ใดล่ะบัดนี้
หอยฮะไผก็เอาแล้วผู้ใดดีก็เอา
มาเลยบ่มีคนเอาแน่ ว้ยสาวอันนี้
ขนาดข่อยขี้ให้แล้วยังบ่ปะน่ะเออสนั่นสิงามพี่น้องเอ้ย ปะสะบอปะสะบอ ย้ำยิ้มและหนวดติงงึกงึก <laughs> เห็นแล้วคึกคึกจนฮอดตีห้าตั้งแต่กีบเจ้าไปอยู่ไสมา
เออ
คอยเลยอยากปะผัว ปะผัวสะบอผัวบ่ปะผัวบ่ปะ <laughs> จักที่เห็ดจังใดเนาะพี่น้องผัวบ่ปะผัวบ่ปะ สิขี้ได้ขี้เลกับผัวบ่ปะผัวบ่ปะสิเฮ็ดจังใดซะพี่น้องเฮ็ดจังใดซะอืมไล่ก็บ่ไป อ่า สะดุอุกใจน้ำพัวของบ่ปะข่อย สวัสดีจ้าคุณมาลี